ตอนนี้ช่างชาติจะมาทำการงัดยางเนาะ ก็ลูกค้ามาบอกปะยางให้หน่อยมา หลักการง่ายๆในการปะยางเนาะ ก็อันดับแรก เอาลมออกก่อน นะเอาออกทำไมก็มันจะได้ไม่มีแรงต้านทานเราไงหลังจากนั้นก็ กดให้ลงยางให้ให้ยางลงขอบไม่ใช่ให้ขอบลงยางนะ นี่ข้าเล่นมุก เนี่ยข้าเป็นนี่แหละตัวจริงข้าสนุกใครอยู่นู่นข้าสนุกก็ไม่ได้เครียดอย่างนี้เด้
เข้าใจดัดแปลงเข้าใจดัดอารมณ์
เออไม่อยู่นู่นข้าข้าเข้ากันลูกค้าได้ดีแต่อยู่นี่ข้าไม่เข้าใครหรอกพอลูกค้ามาแต่ละคนนะแกก็รู้ดิ มาหาข้าแต่ละคนมีแต่คนบ้า จะมีคนดีที่ไหน ข้าก็บ้าไปด้วยอันนี้ธรรมชาติเนี่ย ก็การงัดยางเสียเข้าไปก็เอามือกดนะกดให้ลงให้ลงขอบนะให้เขาลงก่อนนะถ้าไม่ลงงั้นไม่ออกนะไม่เข้านะแน่นนะมามาดูช่างชาติ แล้วก็อย่าลืมที่รองยางเขาเนี่ยรองด้วยแล้วแม็กเขาเป็นรอยใครงัดเป็นรอยหมดไม่รู้ไม่เกี่ยวช่างชาติช่างชาติไม่ได้งัดนะ เนี่ยช่างชาติจะควงให้ดู นะหลังจากนั้นก็คือหนึ่งสองสาม เอาขาเอาขาน่ะงัดล้อไว้แล้วก็โยกหนึ่งสองสาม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 สามออกพุ นะออกพุไหมไม่ออกก็ซ้ำนะ พุ นะออกแล้ว นะเดี๋ยวช่างชาติจะควงให้ดูก็ได้มาหลังจากนั้นงัดเลย เทคนิคง่ายๆถ้าใครดูไม่ทันก็กดซ้ำๆนะซ้ำๆดูแล้วจะเห็นช่างชาติงัดวิธีงัดยังไงวิธีตียางยังไงนะ หลังจากนั้นก็ เนี่ยจุกก็ ขันออก <coughs> นะเนี่ยอย่าลืมประแจเบอร์สิบสองต้องมีตลอดอยู่ในเนี่ยอยู่ในกระมังนะ อืม ก็มีกาวหนึ่งกระป๋องนะ
รอลำเดียววะ
แผ่นปะ
ตัวไหน วันนี้ไม่ได้ไป
แล้วก็ไอ้กระป๋องน้ำมันเครื่องหรือไอ้กระป๋องอุตุรุปนะ
เนี่ยเฉพาะวันนี้น่ะ
เนี่ย แล้วก็ <coughs> ก็แค่นี้
พอคนมา
การงัดยาง
ก็รีบไป
มือกดเก็บ
ตาโอน
นี่
อืมใช่
กดเข้าไป ดื้อนักใช่ไหมนี่อือเนี่ยมา
เสียใจ
ดึงยางออก
เอ้ยไปทำไมไม่รู้
<coughs> อืมดึงยางออกอย่างนี้นะ
อยู่อดอยู่อยาก
อันนี้เทคนิคการปะยาง
หา
ปะได้ไหมเดี๋ยวก็รู้มาถ้าปะได้ก็ปะให้ลูกค้าถ้าปะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะก็ต้องบอกลูกค้าว่าสาเหตุทำไมต้องเปลี่ยนไม่มีใครอยากเปลี่ยนหรอกก็มีอยากปะแหละแต่ปะได้ ดับแรกกะเกาะมาก็ดูจุกก่อน โอเคจุกผ่านนะจุกผ่านจุกไม่ขาดนะจุกไม่ขาดก็ เสกคาถาทีหนึ่งนะลูกศร
มีเกินนี้
อืมนี่คือลูกศรนะแล้วใส่ไป
เขาเสีย
เมื่อเช้าก็เอานมหนูโมใส่นะมาแปลงนะเนี่ย
ควัก
ใส่เข้าไปแปลง
มีงานกับพวกเนี่ย
อืม อึ๊บ
ทำนากันมีงาน
อ่าแล้วก็ทำการเช็คลมนะเดี๋ยวมาติดตามว่าช่างชาติจะเช็คลมไงคลิปยาวช่างชาติตัด
เดี๋ยว
ไม่ข้าไปอยู่ตรงไหนก็ได้งานมันเยอะแต่ข้าไม่ไปอายุเยอะ ไม่ข้าอายุเยอะแล้วข้าไม่อยากไปออกรบเหมือนเมื่อก่อน
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสาม
โอ้เลขห้าแล้วอ่ะ
ข้าต้องใส่แว่นทำงานอ่ะ
อืม
ปกติหนุ่มข้าใส่ไหนเล่าตอนเป็นหนุ่มหน้าลูกค้าบอกช่างสายตาดีใช่ไหมเอ้า ก็เมื่อก่อนมันดีแต่ทุกวันนี้ใส่แว่นใส่แว่นกันมองไม่เห็นแล้วแต่ขับรถไม่ต้องใส่แกยังใส่ได้เห็นมั้ยน่ะ
โอ้ไม่ได้
แกแกอยู่เท่าไหร่
ยังอีกเดือนนึงอ่ะหกสิบเต็มยังอีกเยอะ
นา
เอ้ยนู่นทันในปีนึง
นั่น
ได้ได้เงินเดือนแล้ว
โอ้ยจะหกสิบแล้วแต่แกดูยังไม่แก่เนาะ
ก็เป็นต่อเนื้อที่ต้องใส่แว่น หมอให้ใส่แว่นกันแดดกันแสงกันดูโทรศัพท์ก็ให้ใส่
ตอนนี้ช่างชาติได้เห็นหนามแล้วไม่ใช่เห็นหนามเห็นรูตั้งมีอะไรทิ่มมาแน่นอนเพราะโดนกลางยาง โดนกลางยางคือหน้ายางถ้าโดนตรงเนี้ยคือมีอะไรทิ่มมาเนี่ยแกเห็นไหมถ้าโดนตรงเนี้ยข้าว่าต้องมีอะไรทิ่มมาเดี๋ยวข้าจะหาดูทีหลัง อ่าจะให้ เอฟ ซี ดูว่ามันมีอะไรทิ่มเอาคงมองไม่เห็นหรอกนะซูมเข้ามาเลยกันเห็นไหมตอนนี้ช่างชาติเห็นแล้วหนึ่งแผล
ไปไปนะรถมึงลงของอ่ะ
อ๋อมันมีตะปู
เองแยะ
ช่างชาติก็อยากเห็นนะตะปูอยู่ไหนหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวดูก่อนเลย
ตัวเองคิดเหมือนเราไหมตัวเอง
อยากดูตะปูนะเดี๋ยวจัดกวาดหาดูก่อนเนอะ
ตัวเองนะ เฮ้ยตั้งแต่เรายังไม่
อืม เออมันมีตะปูแน่นอนเลยเพราะว่ารูมันใหญ่มากเลยเดี๋ยวช่างชาติดูก่อนเนอะเจอแล้ว
ปักหลัก เป็นไร คำพูดตัวเองเมื่อกี้น่ะมันอันเดียวกันที่เราพูด
<laughs> นี่ เอฟ ซี ดูนะมันไม่ใช่ตะปูหรอกแต่มันเป็นอ่าเศษแก้ว
เอาเป็นแก้ว
เออนี่ช่างชาติเห็นแล้วเดี๋ยวจะปะยางต้องดูให้ลูกค้าแล้วต้องดูแผลด้วยว่าตรงกลางตรงข้างตรงข้างคือแผลกัดตรงกลางคือโดนเศษแก้วนะเพราะยางหมดสภาพแล้วเศษแก้วสามารถทิ่มไปได้เลย
ไงแก้ว หมดสภาพแก้ว
อะไรก็ต้องทิ่มได้เสมอคอยดูให้ดีเนอะเนี่ยช่างชาติจะเอาให้เห็น เพราะว่าถ้าไม่เอาหนามออกให้เขาเนอะเดี๋ยวเขาขี่ไปก็แตกอีกเนอะ มันมีเมื่อสามวันก่อนลูกค้ามาป่าเปลี่ยนไปสี่เส้นยังไม่จบมาหาช่างชาติเรียบร้อยมีเศษอะไรไม่รู้ลูกค้าไม่เอาออกนี่ไง นี่คืออะไร เห็นไหม
แก้วกะ
โอ้เนี่ย
เออ
บอกช่างชาติเอาออกให้แล้วเนอะบอกว่าอย่าไปรั่วอีกไม่เกี่ยวกับช่างชาตินะบอกว่าฮะหัดหลบตะปูบ้างขี่นะเห็นตะปูก็หลบอย่าไปเหยียบนะ แล้วใครจะไปเห็นว่าช่างชาติพูดเล่นมาช่างชาติอ่อยก็แล้วสบายใจนะเป็นลูกค้าบอกไม่ดูน้ำให้ไม่เกี่ยวช่างชาติเนอะเดี๋ยวช่างชาติจะปักเนอะมา
เวลาพูดอะไรไม่รู้สงกลางหาง
เดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวตับก่อนนะ
ไงพูดเลย
เนี่ย เห็นไหมนี่
พูดไปแล้วก็
เนี่ยเศษแก้วเห็นไหมช่างชาติบอกเลยเนี่ยนี่เห็นไหมนะ
ถ้าถ้าพูด
นะ เราก็ต้องดูว่าแผลมันเป็นยังไงนะแผลก็คือมันมีรอยตรงกลางอย่างเงี้ยนะ
ขับรถมาเราก็ไม่เคย แต่สุดท้ายเราก็นั่นแหละเราก็ไม่ดีมาสองสองคำ
เนี่ย เนี่ย รูเนี่ย
คนผมเราไม่ดี
เห็นไหม ถ้ารูตรงเนี้ยสันนิษฐานได้เลยเหยียบอะไรมาถ้าตรงข้าง
พูดไปแล้ว หัวจะปวด
รอยยับยับก็ถือว่ายางกัดนะแต่ตอนนี้เขาเหยียบอะไรมาเต็มเต็มคาราเบลเลยนะช่างชาติบอกว่าตอนนั้นปะยางหน้าตอนนี้ปะยางหลังปะยางหน้ามาอีกแล้วก็คันเดิมนี่แหละนะก็ลูกค้าเข้ามาคันเดิมนี่แหละช่างชาติอยู่บ้านเปล่าอยู่ป่ะเดี๋ยวมาติดตามดู อ่ะตอนนี้ช่างชาติก็ทำการเอ่ ใส่กาวเนาะเดี๋ยววิธีใส่กาวก็ไม่ใช่ปัญหาเนี่ยใส่แค่เนี้ยจุ่มเข้าไปนะ นะดูไว้ดีนะช่างก็ทำครั้งเดียวนะปะยางคงไม่ทำให้ดูบ่อยนะแล้วก็จี้ไปที่เป้าหมายแล้วก็วน นะวนนะ อย่าใส่น้อยนะใส่น้อยมันแห้งนะหลังจากนั้นคือ ถ้าวนไปรู้สึกเขาจะแห้งเราหยุดเลยนะ อย่าไปฝืนนะฝืนเขาเป็นขุยนะเป็นขุยไม่ติดนะเอาให้แค่ให้ชุ่มๆแล้วเขาจะแห้งด้วยตัวเองนะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราเริ่มเริ่มว่าเขาแห้งแล้วเขาแห้งหยุดเลยปั๊บ หยุดเลยนะหยุดนะหยุดนะไม่หยุดเดี๋ยวเป็นขุยนะไม่ติดนะ อ่าหลังจากนั้นเสกคาถาสักสองสามที เฟื่องเห็นไหมได้ยินเสียงชาติเสกคาถาไหม เฟื่อง ก็คือเป่าให้แห้งนั่นแหละถ้าเราไม่เป่าก็ทิ้งไว้งี้เดี๋ยวค่อยปะนะทิ้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่งมาติดตาม
เขาเขาจะมาทำแบบเนี้ย
หลังจากแห้งแล้วช่างชาติก็ทำการปะนะเดี๋ยวช่างชาติจะทำการปะให้ดูว่าวิธีปะปะยังไงให้อยู่ให้เหนียวให้ทนนะมาติดตามดู
คือคือเขาเขาหลงตัวเอง ประมาทเลินเล่อไปเองนะ ฟังหนู
ตอนนี้ช่างชาติทำการปะนะหลังจากทากาวเปิดหน้านะเปิดหน้าคือแผ่นปะนะก็
ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องครอบครัวเนี่ย
เราก็คำนวณดูให้ตรงกลางนะแล้วค่อยๆแตะไปช้าๆนะอย่างนี้นะ
จะได้มานั่งเครียดหรอก
อ่าพอแตะไปปั๊บ
เดี๋ยวเขามีกินเขาไม่มีแล้วมัน
เราก็กดตรงกลางไว้อย่างเงี้ยนะ
ยื่นให้ ไหนคนนั้น
แล้วทำการรีดนะรีดยังไงปล่อยลมออกก่อนแล้วค่อยรีดนะพอปล่อยลมออกรีดเลยรีดเลยรีดแบบให้สนิทเลยนะ
กิน เดือนนึงไหนก็ซื้อกับข้าวมันไม่มีไหนก็ต้มลูกกินมันซื้อมาก็ไม่ทำให้ให้มันมันซื้อมาให้มันทำเอง
อาจารย์ไม่สามารถทำให้ดูได้เพราะไม่ได้ตั้งกล้องนะเดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูนะว่าเป็นไง
คือ
มาเดี๋ยวตอนนี้ช่างชาติทำการรีดให้ดูนะรีดวิธีรีดก็คือปล่อยลม
เป็นคนคือว่ามีหลักฐานอยู่ตรงนี้แล้ว นะ
นะ
เป็นคน
เนี่ย
คนคนแบบ
ปล่อยลมออกเลยนะปล่อยลมให้หมดนะ
ถูกต้องในตามกฎหมายข้อข้อปริยายเลยเนอะ
อ๋อให้หมดอ๋อให้หมดนะถ้าไม่หมดเดี๋ยวไม่ติดนะ
แกไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่าย
อืม เนี่ย อย่างนี้นะแล้วก็รีด
เรา นะ
เนี่ย นิ้วโป้งเราเนี่ย
เขาไม่มีสิทธิ์เขาจะไปอยู่กระท่อมปลายนาคนเดียวก็ได้
เนี่ย รีดนะ อ่ารีดอย่างเงี้ย นะการปะยางนะ
แต่เขาไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายลูกเมีย
แล้วก็ดึง อืมดึงเงี้ย นะดึงนะ
ไม่งั้นนะ
อืม เนี่ย
ไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดึงเลย ปาบก็ให้นะหลังจากนั้นก็ลอกนะลอกไม่ได้ก็ไม่ต้องลอกถ้าลอกได้ก็ลอกออกเลยนะ
เขาเรียกว่าก้าวก่ายกัน ตอนหย่าน่ะ
ถ้าลอกได้ลอกออกเลยนะถ้าลอกไม่ได้ก็ไม่ต้องลอกนะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะ
หนูก็ไม่รู้หรอกป้าเขาหย่ากันตอนไหนตอนไหนหนูไม่รู้
สามปีสาม
อืม
สองปีละอย่าง
ก็ถ้าให้ชัวร์ก็ต้องทำแบบนี้ให้ชัวร์ให้ให้เนียนเนียนเนี่ยเนียนเนียนทำงี้นะ
แต่หนูไม่อยู่ตรงนู้นน่ะหนูเข้าปีที่หกนะ หนูก็ไม่รู้เรื่องของป้าหรอกแต่หนูฟังมาตลอดว่า
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยตีนะ
ทำไมต้องมาทำกันแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
โอเคแค่นี้พอ หลังจากนั้นก็มาเช็ครอยรั่วว่าจะมีรอยรั่วอีกไหมถ้าไม่มีก็จบเกมมา
เรามา ตรงไหนก็ได้ที่ทางมี
ก็ติดตามดูแล้วกันนะ
แต่ยายเชิดมีหลักฐานหลักฐานคือ
เดี๋ยวช่างก็ขอขยับกล้องหน่อยนะ
เมียและลูก
อืม
มันเนี่ยมันมีกล้องอยู่
นะ ถ้าเอาแผ่นนี้ออกได้ออกเลยถ้าออกไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวทำการเทสน้ำนะเทสน้ำแล้วมาติดตาม
ชาวบ้านเขารู้เป็นพยานได้ตลอด แต่ไม่มีได้ไปทำงาน
ตอนนี้ช่างชาติทำการประกอบยางมาติดตามดูว่าช่างชาติจะประกอบยางไง
เขาแต่ละวันปกติ
นะ <coughs> ลูกค้าเขาก็นั่งดูอยู่จะประกอบไงอันดับแรกช่างชาติบอกเลยเนอะน้ำนะชาติเช็คยางแล้ว
นะ
น้ำใส่เข้าไปเลยเนี่ย ใส่เพื่ออะไรล่ะ
มันยังมี
อุ้ยก็เพื่อให้มันแบบไม่แห้งไงนะ
นายเลยเขายังสนใจเขาไม่มี
หาน้ำแล้วนะเจอเศษอะไรแล้วช่างชาติบอกแล้วมา
ทนายเราปรึกษาเขาเขายังไม่เสียตังค์เราปรึกษาเขาได้
หาจุกจุกอยู่นี่มาเดี๋ยวดูช่างชาติว่าจะใส่ไง
เป็นทนายนะเราปรึกษาเขาได้
อืม อันดับแรกก็หาจุกก่อนนะ
เขาเคลียร์ให้เราได้
เนี่ยมือสอดเข้าไป
นะ จะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายก็
นิ้วงัดนะแล้วก็ใส่
ต้องทำตอนนี้อาเข้าใจหนูไหม
อืมน็อตอ่ะก็ใส่น็อตอ่ะนะ อืมแล้วก็เนี่ย
เออ
ทำการกดเขาเข้าไปใน
พอหนูหนูรู้มาว่า
ร่องยางอ่ะนะ อืมยางอ่ะในยางอ่ะนะ
ตามาดอะเคยนั่งรถไปซื้ออะไรกับหนูแกเคยไล่ให้ฟังอยู่ว่าเขาเป็นญาติฝั่งนี้แต่เป็นญาติ
แล้วก็ อืม เอานิ้วยัดเข้าไปให้เขาเข้านะถ้าไม่เข้าคงงัดเข้าไม่ได้นะ หลังจากนั้นก็คือมันไม่มีอะไรหรอกง่ายๆนะ
สูงต่ำต่ำสูงก็ไม่รู้เขาแต่เราไม่เคยสนใจอะไรหรอกแต่
จุกเอาไว้ที่หลังตรงข้ามจุกงัดเข้าเลยเอามือนิ้วโป้งกดนะเอามือดันนะ
แต่ตอนนี้น่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ต้องให้จัดแจ้งซะ
นะก็ดูเนี่ยอย่างเงี้ยเอามือดันก่อนนะ
นะ คือ ตามาดอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้ยายเชื่อมอยู่ตรงนี้
แล้วก็เหลือจุกไว้อย่าไปดันเข้านะไม่ได้เอาจุกไว้งี้แหละนั่นนะดันตรงนี้
ก็ทำให้ถูกต้องเพราะว่า
นะเนี่ย
จุดเป้าหมายคือเรามีพยานด้วยกันคือ
อืมเข้าไหมดูดิ ถ้าชาติถอดล้อชาติเหยียบเลยนะเดี๋ยวไม่ถอดล้อไม่เหยียบหรอกนะแล้วก็
มีสินยังมีใช่ไหมข้อที่หนึ่ง เรามีพยานด้วยกันคือเราเป็นผัวเมียกันใช่ไหมเรามีลูกมีเต้ามีหลานแล้วใช่ไหม
นะให้เขาลงขอบนะเออให้เขาลงขอบหลังจากนั้นก็ มา
น่ะพยานเยอะแยะเลย
งัด งัดก็คือเอาด้านนี้นะอย่าเอาด้านนี้นะ
มันต้องแยกแยะแล้วตอนเนี้ย
ชาติบอกเลยนะ อ่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่าง
เนี่ย
เพราะว่าทนาย
นี้แหละ
การละเอียงออกนะเอียงออกนะ
ที่ไม่มีไม่เชื่อฟังก็มีที่ไหนหนูนะก็ติดต่อไปที่ไหนได้ไหม
อย่างงัดตรงนะกัดยางนะเอียงออกนะ
เฮ้อ
เอียงยังไงนะดูดูชาติงัด
ต้องต้องไปปรึกษาคนที่มีความรู้เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยเอียงเงี้ย ป้าบก็ให้เห็นไหมเอียงนะ
นะ ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นหลักได้นะหนูดูหนู
เออ เอียง นะเอียงเงี้ยนะอย่าไปงัดตรงนะเดี๋ยว
มาอยู่ มาอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ที่นอนบ้านนี้มาดูเลยทำไมหนูมาอยู่ได้เพราะว่าเขาเคลียร์มาแล้ว
กัดยางนะ อืม อ่ะหลังจากนั้นก็คือเนี่ยไล่ขอบนะ ไล่ขอบให้เขาลงนะจะได้งัดง่ายนะเดี๋ยวชาติจะเอาจริงนะงัดเข้านะตอนนี้นะ
นะ แต่นี้อานะคนพื้นที่หนูไม่ก้าวก่ายอาต้องไปปรึกษาทนายโดยตรงปรึกษาเขาก่อนแล้วเขาจะแนะนำเราเองว่าคุณต้องไปตรงนู้นตรงนู้นโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ในกอในขอ
อืมเนี่ย อันนี้ อ่านะ งัดละเอียงออกนะ เนี่ย เอออย่างนี้นะเนี่ยงัดอย่างเงี้ย
มันตัง
นี่คืองัดในรถนะเนี่ยจุกเอาไว้งัดฝั่งนี้
ใช่ ตังค์เยอะเท่าไหร่ปรึกษาเขาก่อน
เนี่ยเข้าแล้ว
ปรึกษาเขาก่อน
เนี่ยแล้วก็เอามือบีบ
มัน อยู่ๆทนายเป็นญาติกันอยู่แกอีตังอยู่แหละ
อ่ะมือบีบนะเออเนี่ยบีบนะ
ใช่ก็ทุกวันนะเนาะก็ยังว่าแหละ
ปั๊บเข้าแล้ว
อืม
นะ
น้ำมันลดก่อนนะ
หลังจากบีบแล้วก็
แต่ทุกวันนี้เนี่ยดูที่ตั้งเป็นหกปีแล้ว
ก็ทำการใส่ลูกศรเข้าไปแล้วก็เช็คลมนะ
มันเป็นอีตังก็ยังมีตังนะมันขึ้นศาลเลยนะ
ตัวเช็คช่างชาติเสียเดี๋ยว ค่อยซื้อนะตอนนี้ก็คือทำตามธรรมชาติก่อนที่เรามีนะความรู้สึกนะ
ต้องต้องปรึกษาเขาว่า ถ้าเราจะเผด็จศึกเราไม่ต้องไปฆ่าแกง
ความรู้สึกที่เราเคยทำนะ
โอ้ย
อืม
ไม่สมองมีเรื่องค่า
หลังจากนั้นก็คือเนี่ย
เรา
หมุนคอตึงๆนะพอเติมลม
ไปเข่าอะแหละ
ใช่เพราะว่า
ได้อย่าเพิ่งหมุนแน่นนะ
ต้องทำถูกต้อง
เพราะว่าเดี๋ยวจุกเขาจะหนีบนะ
อย่า
เราก็เติมลมให้ขึ้นขอบนะ
เดี๋ยวคนตายเออเดี๋ยวแก้วตาย
ด้วยความรวดเร็ว
มีปัญหาทีหลัง
นะเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวแค่เราต้องตัดต่ออีกนะ
สงสารลูกหนูดูทุกวันหนูสงสารน้องเด็กน้องเคยมาบ่นไหมหนูเคยมาบ่น
อ่านี่คือเทคนิค ตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่เคยปะยางให้ดูเลยมั้งทำแต่เครื่องเนาะ
พ่อก็ติดเตียงไม่เคยทำอะไรให้หนูเลยนู่นนี่นั่น
จำได้เพราะชาติบอกว่าใครๆก็ทำได้มะปะยางแต่มันไม่ใช่ง่ายทุกคนนะ
ไปไปมา เขาก็ลำบากกัน
มันก็มีลูกคนเดียวตัวละ
หลายคนที่บอกว่ามันไม่ง่ายนะช่างชาติก็ลองให้ทำหลายคนแล้ว
ก็ใช่แล้วเขาไม่โอนให้อ่ะ
ไอ้ฟองผี
ลูกค้านะบอกไม่ง่ายไม่ง่ายช่างชาติทำไมทำเร็วแท้บอก
ก็ใช่ไง และอาไม่คิด
ซ้อมบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะ
แต่ตอนนั้นก็มันไม่เคลียร์ให้ตอนพ่ออยู่อ่ะ
ช่างชาติเติมลมก่อน อืม
อืมก็
เอ๊ะ
เดี๋ยว
ต้อง
ไม่ได้ส่งไหมอาทิตย์
อันนี้ยัง
ได้ส่งไหม
ตรงอ่ะ
ลึกอีกนิดนึงนะ
ส่งไอ้ประกันธกส
เอออย่างเงี้ย
ส่งไหม
ยังลึกไม่พอก็เติมลมเข้า
นี่ไม่รู้เขา
ก็นั่นไงก็
มา เติมเข้าไป
เมื่อฉุกเฉินไปนะ
อย่างเงี้ย
อันนี้ก็นับไปนะกระชาติอะ
อ่าแล้วก็ไล่ขอบนะให้ขึ้นเส้นขอบนะ
วันอังคาร วันอังคาร
เดี๋ยวชาติจะบอกว่าขึ้นขอบยังไง
เจ็ด เออยี่สิบสี่ฉุกเฉินไป
อืม เนี่ยวิธีขึ้นขอบก็ดูเส้น
หนูก็ขับรถไม่เป็นเนาะ
นะเส้นขอบล้อเนี่ยนะให้เขาขึ้นนะ
หนูก็ไปหาฝากของฝากไม่อยู่
อ่า ขึ้นหมดแล้วสองข้างนะดูสองข้างนะชาติขอดูอีกข้างก่อนนะ
ไปมาเจอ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 อะไรกับไอ้ตูไปสี่ไฟแดงมา
โอเคขึ้นขอบสองข้างนะก็คือว่าผ่านนะ
อู้ขับรถได้ไหม ถึงจะน็อกแล้วว่า
หลังจากนั้นก็ล็อกน็อต อืม
มือไม้
ล็อกน็อตซะนี่อันนะ
จะน็อกแล้วอ่ะติดเชื้อติดเชื้อในกระแสเลือดนี่นี่นี่ยี่สิบสี่หนูคิดตรงๆเลย
เออ เนี่ยอย่างเงี้ย ล็อกเข้าไป
หนูก็ต้องไปพึ่งพาอาศัยเนาะ
อืม เนี่ยล็อกน็อตนะ
ก็นั่งรถไปก็บอกว่า
เออ เนี่ย
เราก็ไม่คิดเยอะว่าเราไปปลงศพแล้วเขาเข้าใจเลยหนูเคยไปบ่นให้หมอฟังอยู่เนาะ
ล็อกตึงๆนะไม่ต้องไปแน่นนะเดี๋ยวจุกขาดนะเอาตึงพอนะอย่างงี้นะ เอาแค่ตึงๆเรารู้สึกว่าเราล็อกแน่นแล้วนะนะอย่างเงี้ยอึ๊บอย่างเงี้ยพอ
ก็คือว่าพ่อไม่ทำอะไรให้หนูเลยหนูพูดพูดกับหนูถ่อมตัวกับหนูไง
นะ อย่างงี้แน่นไหมขอดูดิ โอเคเพราะว่าที่เช็คลมช่างเสียเนาะเดี๋ยวช่างชาติเราต้องใช้ที่เช็คลมตลอดอะแต่ว่าเสียเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อมาใหม่นะ
นี่แหละหนูอยากให้อาทำให้ถูกต้องเพราะว่า ถ้าหยิบยกแม่น้ำทั้งห้ามาพูดอ่ะ
เนี่ย
มันเรื่องครอบครัวอาเข้าใจหนูไหม
อืม เนี่ย
มึงพูดอีกอย่างพูดอีกอย่างเนี่ย
ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะเขาขี่คนเดียว
ใช่ใช่
นั่นแหละ
นะ
เรา
ทำไม
มา
เราต้องบรรลุนิติเป้าหมายคือมีสติแก้ไขปัญหา
แล้วก็ใส่น้ำทุกครั้งอย่างเงี้ย เนี่ย นะลูกศร
ไอ้
นะ
ไม่รั่วก็คือจบนะ
ไอ้เรื่อง อยู่ในสมอง
คลิปนี้ไม่มีอะไรนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่างชาติเพื่อให้ช่างชาติได้มีกำลังใน
แต่ของอย่างเดียวว่าแค่ของ ส่วนสวยในเรื่องครอบครัวค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวนี่มันหน่อยไป
กำลังใจในการทำคลิป ของครับพี่น้อง อืม
มีได้หาได้ไปให้เขาแทนที่แกแล้วแทนที่